ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 78 เคล็ดสำออยห้าท่า เจ้าบาดเจ็บตรงไหนหนักมากหรือไม่ เสียงที่ดังราวพิณสวรรค์ นางฟ้าจำแลงดังขึ้น ผู้คนรอบข้างต่างคิดในใจ ข้าปรารถนาจะให้นางพูดเพื่อข้าสักหนึ่งคำ เพื่อหนึ่งคำนั้น แม้ตัวข้าตายก็ยอม เฉียวเฟิงเมื่อได้ยินดังนี้พลันได้สติและขบคิดในทันที และด้วยความที่ระดับฐานพลังของเฉียวเฟิงตอนนี้ก้าวสู่ระดับนักรบขั้น9แล้ว การโจมตีเมื่อครู่ไม่นับว่าเป็นอะไรสำหรับมัน หากแต่ตอนนี้มันกดฐานพลังของตัวเองให้อยู่ระดับพื้นฐานขั้น9ดังนั้นการโจมตีจากผู้มีระดับฐานพลังสูงกว่ามากที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ระดับนักรบเช่นนี้ จึงเป็นอะไรที่ต้องดูรุนแรงมาก เมื่อคิดได้ดังนั้นเฉียวเฟิงก็นึกถึงวิชาลับวิชาหนึ่งขึ้นมา โดยมันเป็นวิชาขยะที่ตัวเฉียวเฟิงเองก็ฝึกไปอย่างนั้นอย่างนั้น เพราะว่าฝึกวิชาอื่นจนหมดแล้ว มีวิชาเหลือจะไม่ฝึกไว้ก็น่าเสียดาย แต่ในระหว่างฝึกก็มีความคิดว่าวิชาไร้สาระเช่นนี้ ผู้ใดคิดค้นขึ้นมานะ และชั่วชีวิตนี้ตัวมันจะมีโอกาสได้ใช้มันหรือเปล่า หากแต่เฉียวเฟิงมันเองก็ไม่คิดเลยว่าวิชาขยะนี้จะมีโอกาสได้ใช้รวดเร็วเช่นนี้ และเคล็ดวิชานั้นก็คือเคล็ดสำออยห้าท่า วิชาสำออยห้าท่านั้นเป็นถึงวิชาระดับกลางที่ไม่ใช่ว่าจะฝึกได้ง่ายๆเลย มันจำเป็นที่จะต้องเข้าใจโครงสร้างร่างกายและมีความสามารถในการควบคุมลมปราณในระดับที่สูงมาก แต่ข้อดีของมันมีเพียงแค่อย่างเดียวนั่นคือ การแกล้งเจ็บโดยไม่เจ็บจริง ซึ่งเมื่อเฉียวเฟิงฝึกวิชานี้สำเร็จ มันไม่คิดเลยว่าจะมีวันได้ใช้มัน และในไม่ช้าเฉียวเฟิงเร่งเดินพลังปราณของตัวเองด้วยเคล็ดวิชาสำออยห้าท่าแล้ว กระบวนท่าที่หนึ่งกระอักเลือดคำโต และในไม่ช้าเสียงกระอักเลือดโลหิตของไอ้เด็กหนุ่มอาภัพก็ดังเฮือกใหญ่ ออก เสียงสำลักและไอดังไม่หยุดจากเฉียวเฟิง ตอนนี้ภาพของมันช่างดูน่าเวทนานัก ยอดหญิงงามเห็นเช่นนี้นางก็ตกใจ นางรู้อยู่แล้วว่าเฉียวเฟิงเด็กหนุ่มโดนโจมตีจุดสำคัญ นางได้แต่คิดในใจว่ามันคงพอมีฐานพลังอยู่บ้าง อาการจึงไม่ได้แสดงหนัก หากแต่ในความเป็นจริง เด็กหนุ่มตรงหน้านางกลับเจ็บปวดมากกว่าที่นางคิด และการไม่แสดงออกในตอนแรกอาจจะเป็นการฝืนทนไม่แสดงอาการ แต่ที่กระอักเลือดคำโตตอนนี้ เด็กหนุ่มอาภัพคงทนไม่ไหวจริงๆ หัวใจของยอดหญิงงามคล้ายสั่นไหว นางได้แต่รีบถามถึงอาการจากเด็กหนุ่มอาภัพ เจ้าเป็นอะไรมากหรือไม่ บอกข้า บอกข้าเร็ว น่าสงสารยอดหญิงงามนางไม่รู้เลยว่าตรงหน้านางนั้นเป็นแค่ไอ้บุรุษเวรคนหนึ่งที่เก่งเสแสร้ง และก็มีอีกคนหนึ่งไม่สิ วิญญาณอีกดวงหนึ่งกำลังเฝ้ามองเหตุการณ์นี้อย่างไม่ให้พลาดสักช่วงเวลา เจ้ามารน้อยมันที่รู้ทุกเรื่องของเฉียวเฟิงเป็นอย่างดี หากมันมีสีหน้ามันควรทำสีหน้าสมเพชต่อเฉียวเฟิงในตอนนี้ ไม่ช้ามันก็ส่งเสียงดังก้องห้วงจิตของเฉียวเฟิง ข้าเคยคิดว่าเจ้าเป็นสุภาพบุรุษ ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะทำตัวเป็นบุรุษน่าละอายได้ถึงขนาดนี้ เฉียวเฟิงยิ้มเยาะในใจมันตอบกลับคำพูดของมารน้อยในห้วงจิตทันที
แล้วสุภาพบุรุษเป็นเช่นไรเจ้ารู้จักหรือ
มารน้อยได้ยินดังนั้นก็พูดถึงเจ้าหมื่นมารในทันที หากแต่ตัวเฉียวเฟิงก็ตอบกลับได้อย่างทันควันเช่นกัน
ข้าก็คือเจ้าหมื่นมาร เจ้าหมื่นมารก็คือข้า
มารน้อยรู้สึกสิ้นคำพูดในทันใด ได้แต่เฝ้าดูละครฉากต่อไป ในหมู่ผู้คนมากมายก็มีอีกสองคนที่กำลังซุบซิบกัน โดยที่ทั้งสองไม่ได้สนใจยอดหญิงงามเลยแม้แต่น้อย หญิงงามตัวน้อยพาลี่และเด็กหนุ่มร่างใหญ่ผู้ใส่ซื่อหลี่กัง หลี่กังเห็นดังนี้จึงเอ่ยถามพาลี่ที่อยู่ด้านข้างเบาๆ
ข้าเคยเห็นศิษย์พี่ใหญ่ปล่อยให้สัตว์อสูรหมีแปดแขนโจมตี อย่าว่าแต่กระอักเลือดเลยรอยข่วนยังไม่มี
ข้าก็เช่นกัน พาลี่ตอบกลับทันที
ถ้างั้นเหตุใดศิษย์พี่ใหญ่จึงกระอักเลือดขนาดนั้นได้เล่า
หลี่กังถามอย่างสงสัยด้วยสีหน้าใสซื่อ หลี่กังเจ้านี่ช่างไม่รู้ความเลย พาลี่พูดพลางหันซ้ายขวามองโดยรอบก่อนกระซิบที่ข้างๆหูของหลี่กัง ที่ตรงนี้ผู้คนมากมาย ศิษย์พี่กดฐานพลังของตัวเองหลายระดับชั้น เมื่อตัดสินใจยอมรับการโจมตี หากไม่มีเลือดออกบ้าง มันจะไม่ดูน่าสงสัยหรือ หลี่กังเจ้าต้องดูศิษย์พี่ใหญ่เป็นแบบอย่าง ทำการสิ่งใดล้วนรอบคอบ และที่ศิษย์พี่ใหญ่ทำทั้งหมดก็เพื่อข้า พาลี่ตอนนี้ทำในตาสดใส ดีใจยิ่งที่ศิษย์พี่ใหญ่เสียสละเพื่อนาง ทำนางร่ำรวย หลี่กังได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าตอบอย่างซื่อตรง และเห็นด้วยกับคำพูดของพาลี่ ตัดมาที่ด้านข้างเวทีสนามประลอง ผู้คนมากมายต่างเห็นยอดหญิงงาม อุ้มร่างของเด็กหนุ่มมอซอขึ้นมา ต่างคิดว่านางช่างจิตใจดีงามเป็นห่วงเป็นใยผู้คน ช่างเป็นยอดหญิงที่งามทั้งกายและจิตใจ แต่ก็มีส่วนเล็กๆที่มีความคิดว่าข้าอยากเป็นไอ้หนุ่มอาภัพเวรนั่นเหลือเกิน แม้มันจะทำให้ข้าเสียพนันจนเงินหมดตัวไปทั้งเดือนก็เถอะ ท่านอาจารย์ท่านลุงสวีเป่าเจ้าคะ ในเมื่อการสอบเข้าสำนักจบสิ้นแล้ว แม้เด็กหนุ่มจะไม่อาจเป็นศิษย์ในสำนักของเราได้ แต่อี้เฟยจะรับเด็กหนุ่มคนนี้ไปเป็นศิษย์รับใช้ส่วนตัวของข้าแทน ขอท่านลุงและท่านอาจารย์ผู้คุมสอบ โปรดบอกต่อท่านพ่อและท่านเจ้าสำนักและท่านอาวุโสทั้งหลาย ในประสงค์ของอี้เฟยด้วยนะเจ้าคะ สิ้นคำพูดของยอดหญิงงาม ข้างสนามก็มีเสียงดังอื้ออึงอีกครั้ง สวีเป่าได้ยินดังนั้นจึงพยักหน้ารับก่อนตอบกลับ
ตามใจเจ้าเถิดหลานเรา หากนั่นคือประสงค์ของเจ้า
ยอดหญิงงามได้ยินดังนั้นจึงโค้งคำนับและกล่าวขอบคุณ ก่อนล่องลอยพร้อมพาร่างเด็กหนุ่ม อุ้มมันแนบกายโบยบินขึ้นฟ้า ราวนางสวรรค์พร้อมกับสวีอันฉีหญิงงามของสำนักอีกคน โดยที่ผู้คนมากมายยังคงตกตะลึงและมีความสับสน โดยหลายๆคนก็ลืมไปแล้วว่าตอนนี้เรื่องสำคัญที่สุดของพวกมันคืออะไร ณ หอตำรา
ชิงฉือ ไหนว่าเจ้าจะไปดูการรับสมัครศิษย์รอบนอกที่จัดขึ้นในรอบ100 ปียังไงเล่า
เสียงท่านอาจารย์คุมหอตำรากล่าวอย่างเป็นกันเอง คนแซ่โจได้ยินดังนั้นจึงโค้งคำนับ ก่อนกล่าวตอบด้วยความนับถือท่านอาจารย์ผู้คุมหอตำรา
ท่านอาจารย์ ชิงฉืออยู่ที่นี่มาหลายปี ไร้ความทะเยอทะยาน ปีหน้านี้ใกล้ถึงเวลาสอบเข้าเป็นศิษย์ชั้นในแล้ว ศิษย์เห็นควรว่าถึงเวลาที่ศิษย์จะต้องเอาจริงเอาจังเสียที จึงมาขอใช้สิทธิ์เอาคะแนนที่สะสม แลกยาและวิชาที่เหมาะสมเอาไปฝึกปรือ โดยศิษย์จะไปเก็บตัวหาประสบการณ์ภายนอกสำนักสักระยะนะขอรับ
ท่านอาจารย์ผู้คุมหอลูบเคราของตัวเองอย่างพอใจ
งั้นหรือ
พร้อมกับมอบหนังสือวิชาระดับต่ำสามสี่เล่มให้คนแซ่โจ
นี่เป็นเคล็ดวิชาส่วนตัวของข้าเอง แม้ไม่สูงส่งอะไร แต่ก็น่าจะช่วยเจ้าได้บ้าง โชคดีนะชิงฉือ ขอบคุณมากขอรับท่านอาจารย์
พูดจบชิงฉือรีบกลับไปที่ห้องตัวเองในทันที และหลังจากนั้นก็ไม่มีผู้ใดพบเห็นคนแซ่โจวชื่อชิงฉือในสำนักบรรจบฟ้าแห่งนี้อีกเลย นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ